ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามนะครับ วันนี้เรามาเปิดคลิปที่ วัดดอนวัดดอนใหญ่นะครับ วังพญานาควัดดอนใหญ่ครับ มาขอพรขอโชคลาภนะครับ เปิดการเงินการงาน ครับ
เอาไปวางก่อนก็ได้แล้วก็เออเอาจุดก่อนก็ได้แล้วก็ไหว้แล้วก็ไปวาง
ดูนะครับ
ตะเกียงฝั่ง ตะเกียงใช้ได้ฝั่งเดียวฝั่งขวา ฝั่งนี้ดับ
วันนี้เป็นวันหยุดแล้วคนมาเยอะมากนะครับพี่น้องมาหลั่งไหลหลั่งไหลกันมาทำบุญนะครับขอพรนะครับ วังพญานาคครับ กำลังสร้างนะครับกำลังก่อสร้าง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อากาศดีครับไม่ร้อน องค์ปู่ฤาษี นะครับ นี่เป็นองค์พญานาคครับ สวยงามครับ นี่คือวังพญานาค กำลังก่อสร้าง ครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ก็เปิดให้ พี่น้องเข้ามาดูมาชมกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับ กลาง ทงไพทงหน้าพี่น้อง ครับ สถานที่นะครับ วัดดอนใหญ่นะครับ คนหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆนะครับวันหยุดมาทำบุญกันครับมาขอพร เปิดโชคเปิดลาภนะครับ เสริมดวงบารมี เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต่างประเทศก็มานะครับเพื่อน <coughs> บ้านใกล้เรือน เคียงครับ พม่าเขมรครับเมียนมาเขมรลาวมากันเยอะครับ ครับ ผ่านไปผ่านมานะครับใครอยากเข้ามาดูมาชมก็แวะมาเลยนะครับ สิ่งนี้ให้โชคให้ลาภนะครับ ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับ